เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตัวสุดท้าย คือเมตตาก็ใช้แล้ว กรุณาก็ใช้แล้ว มุทิตาก็ใช้ยังไม่ได้ผลอยู่ ตัวสุดท้าย ก็คืออุเบกขา คือวางอารมณ์ว่าเราเต็มที่แล้ว เราเมตตาเขาแล้ว เรากรุณาเขาแล้วเรามุทิตาเขาแล้วเขาก็ยังเป็นเขาอยู่ ไม่เปลี่ยนไม่แปลงไม่ปรับไม่ปรุง ก็อย่าไปทุกข์ไปร้อนกับเขา คือว่านั่นเขาไม่ใช่เรา แต่อุเบกขาก็ทำใจเป็นกลาง ไม่ใช่ว่าเมตตาเขาแล้วกรุณามุทิตาเขาแล้วอ้าวกลายเป็นความโมโหทีนี้ กลายทำให้พูดไม่รู้เรื่องถ้าพูดไม่ฟัง สอนไม่จำเอาละ อันนี้ผิดละ ผิดหลัก เพราะเขาอุเบกขาก็คือ วางอารมณ์เป็นกลาง ถ้าเราวางไม่ได้มันอันตราย